และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ วันที่นนนี่ได้แข่งน้องบุญรอดครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปได้แข่งราบลื่นเนี่ย คือมันมีปัญหาเยอะมากกับการถ่วงน้ำหนัก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่าวุ่นวายขนาดไหนนะครับผมไปชมกันในคลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้ตอนนี้ผมมีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Super Bell นะครับเป็นแบรนด์ครีมหัวเชื้อเร่งขาวของตัวเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะขาวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเพียงกระปุกเดียวคุณจะเห็นถึงความขาวได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีส่วนผสมของกูต้าอัลฟาและอาบูตินถึง สิบห้า เท่านะครับผมและยังไม่พอมีหัวเชื้อน้ำหอมนะครับผมที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับผมตัวนี้นะครับทาปุ๊บหอมยาวนานไปจนถึงเย็นเลยนะครับผม การใช้นะครับผมก็คือหลังจากอาบน้ำเช้าและก่อนนอนนะครับผมเพียงใช้แค่สองรอบต่อหนึ่งวันคุณจะเห็นความขาวขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับผมตัวนี้กระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีหนึ่งร้อยกระปุกแรกนะครับผมใครที่สนใจสั่งซื้อมาได้ที่ Facebook เสถียรพงษ์จันแดงได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาบรรยายบรรยากาศแล้วกันนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมแทบจะไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ไม่ได้บรรยายอะไรเลยนะครับเพราะว่ากำลัง วุ่นวายเกี่ยวกับการต้องหาเหล็กถ่วงน้ำหนักนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมไปแล้วก็จริงๆแล้วตอนแรกนนนี่จะไม่ได้ลงแข่งในรุ่นของ kr น้องบุญรอดนะครับแต่พอดีมันมีรุ่นลงนะครับผมก็เลยอยาก เห็นน้องมัน อยากแบบอยากลองแข่งดูอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไปสมัครให้นะครับก็เลยสมัครมาสามรันนะครับผมก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับอ่าถือว่าให้น้องได้เออได้ถ่ายคลิปได้อะไรนะครับจริงๆเราไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับการแข่งขันเพราะว่ารถเราไม่ได้พร้อมอะไรเลยแล้วก็เหล็กก็ต้องยืมนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างคือไม่ได้พร้อมเลยเราไม่ได้แบบไล่รถมาโดยเฉพาะด้วยนะครับก็ถือว่าสนามนี้เป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับพี่ปายตามมาถึงสนามเลยนะครับ <laughs>
วุ่นวายจริง พักเลย งานแข่งทุกรุ่นเลยนะ แข่งทุกรุ่นเลย มี kr สามรุ่น
เพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยจริงๆแล้วช่วงเวลากลางคืนเนี่ยผมต้องไปดูลูกแล้วนะครับแล้วก็เอ่อสนามเนี่ยผมขอเจ๊ปายไว้ว่าเอ่อขอให้น้องบุญรอดได้ส่งงานหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เออตอนแรกก็กะจะวิ่งแบบว่าอ่าตอนซ้อมอะครับมันจะมีพวกเวลาให้เราได้เทสใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องได้เสียตังค์แบบเยอะๆใช่ไหมครับเราก็จะสามารถอ่าส่งเวลาได้ก็ไปวิ่งเวลาซ้อมที่ที่เวลาซ้อมได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องลงแข่งแต่ทีนี้พอพี่ปิงลงมาจากชุมพรนะครับอ่าที่ผมพามาแข่งนี่ก็คือเพราะพี่ปิงนะครับพี่ปิงเขาเซียนนะครับอยากจะแข่งเขาบอกว่าขอโอกาสสักครั้งหนึ่งอะผมก็เลยจัดให้นะครับผมเออแต่รถก็ไม่ได้พร้อมอยู่ดีนะครับผม <laughs> รถรถทิปเลยเอามาวิ่งนะครับก็คือว่าอ่าถือว่าเป็นอ่าประสบการณ์ละกันผมเองก็ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับที่อ่าเอารถมาให้ตัวขี่ได้แข่งจริงจังครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากแล้วก็เรื่องที่ผมบอกว่ามันวุ่นวายมากๆเลยนี่ก็คือน้ำหนักถ่วงของนนนี่นั่นเองนะครับผมก็คือเราต้องถ่วงอีกสิบกิโลนะครับถ่วงให้ไปเป็นรุ่นของหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับเพราะตอนนี้นนนี่ขี่น้องบุญรอดเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลขาดอีกสิบกิโลนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่น้ำหนักเยอะมากแล้วก็ถ่วงเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมก็ดีนะครับที่ได้พี่บิลลี่นะครับไปเดินหากับเจ้าฟ้านะครับผมน้องพี่แมนนะครับได้ไปหาน้ำเหล็กถ่วงนะครับให้เรานะครับผมไม่งั้นก็ซวยแน่ๆครับคงไม่ได้แข่งแน่นอนต้องขอบคุณมากๆนะครับทั้งในเรื่องประสบการณ์และในเรื่องของการเตรียมพร้อมเนี่ยศูนย์เลยครับผมบอกเลยสนามนี้คือศูนย์เลยนะครับไม่ได้มีความเตรียมพร้อมอะไรใดๆทั้งสิ้นสเตอร์ก็ต้องยืมช่างโตยอีกคือเป็นอะไรที่แบบว่า ลำบากคนอื่นมากๆเลยนะครับจุดยึดจุดวางเราก็ไม่เคยถ่วงรถของเราเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนที่ผมแข่งรุ่นเก้าสิบโลนี่มันชั่งน้ำหนักคนอย่างเอ้ยรุ่นร้อยโลนะครับมันชั่งน้ำหนักคนอย่างเดียวนะครับก็รถก็ไม่ต้องได้ถ่วงอะไรเลยก็แค่ถ่วงคนสิบโลนะครับผมก็อันนั้นเป็นอะไรที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เพราะว่าถ่วงที่คนมันก็จะลำบากแค่คนขี่นะครับแต่อันนี้คือเราต้องถ่วงรถการยึดจุดวางนะครับต้องได้ balance หมดทุกจุดนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นรถมันจะเอียงซ้ายเอียงขวามันจะน้ำหนักไม่เท่ากันเวลาออกมันจะเป๋นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดยึดให้ดีแล้วก็ต้องมัดให้แน่นเหล็กน้ำหนักสิบโลกับสายรัดแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรเสียวไส้มากๆนะครับผมถ้าไม่มัดดีนี่คือเหล็กหลุดมานี่อันตรายมากๆถึงชีวิตได้เลยนะครับผมก็ต้องหาจุดยึดกันโหปวดหัวเลยฮะ <laughs>
ช่างตุ๊กเบอร์สิบห้าเจอกับทีมงาน ทีมงานหัวสะพานมา ใครสอนนี่ เอารถมาชั่งน้ำหนักเลย หัวสะพาน โอ้โห หัวสะพานตรงกัน จะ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  โอ้โหผมบอกเลยว่า สุดยอดที่อธิบายถ้าทีมงานหัวสะพานไม่ได้ขับรถ เออ ฝั่งมากับดวง
ตอนนี้เราก็ได้ชั่งแล้วนะครับ ดูที่ตาชั่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโล ตรงเป๊ะตามกติกาเลยนะครับผม ก็ถือว่า โอ้ กว่าจะถ่วงให้ได้ขนาดนี้ได้ ผมบอกเลยหน้างานจริงๆเนี่ยวุ่นวายมากนะครับผม ไม่ได้เหมือนในคลิปที่เราเห็นว่ามันดูสบายนะครับ ไม่ใช่เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นนนนี่ลองเทสดูแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ไปชมกันเลยครับ
คนเดียวมาให้คนเดียว อ่า โอเค จะไปใคร คนเดียว เอาคนเดียวเลยระวังบอสระวัง
มาดูนนนี่ซ้อมกันบ้างนะครับผมนะฮะในช่วงเวลาที่เขาเปิดให้ซ้อมนิดเดียวเองนะครับผมนะมาดูกันครับ ถึงเวลาแข่งจริงจังแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่านนนี่จะทำได้ดีหรือเปล่าแล้วก็เวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมมาดูกันเลยครับ
ชื่อดังครับ ระดับประเทศอีกหนึ่งคนครับคือ น้อง belleiki ครับ เวลาไป สิบ เก้าหนึ่งแรกสามตั้งตั้งไว้ จังเบียร์เจอสามารถเป็นตัวอีกคือครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับผมโหรอบนี้เตะเกียร์ตอนปลายเกียร์ไม่เข้านะครับผมเกียร์ห้าเตะไม่เข้านั่นเองนะครับผมก็เวลาบวมเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เลยนะครับผมจริงๆแล้วในรุ่นของนนนี่นะครับที่ช่างเบียร์เขาส่งมาก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ต้นหรือ สิบ ปลายนะครับผมอ่า ชิบหายเลยครับ งานเข้าครับ อยู่ๆรันที่สองรถก็ไม่ติดนะครับผม เข็นเท่าไหร่เข็นแทบตายยังไงรถก็ไม่ติดนะครับผม ปัญหาได้เกิดแล้วครับคุณดูครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ อ่า ณ เวลานั้นนี่เป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ ขวัญเสียมากๆนะครับ ดูฮะ อ่า ทั้งพี่ป๊อกเขาช่วยเข็นนู่นนี่นั่นก็คือมันไม่ติดเลยนะครับผม ตอนนี้ทุกๆคนก็ต่างมองกันว่ากล่องหลับหรือเปล่านะครับ โอ้โห ปัญหาเกิดเลยครับ แต่พอเราได้แกะเช็คแกะอะไรเสร็จปุ๊บก็ยังหาสาหาสาเหตุไม่เจอนะครับ อยู่ๆรถก็ติดขึ้นมาเองครับ โห
เลขห้าหกครับห้าหก เลขห้าหกครับใครเอง สมัครเลยนะครับ เวฟร้อยยี่ห้าห้าหกสมัครเลยนะครับ เติมน้ำเสร็จ ดื่มน้ำมันนะครับเวฟนะครับดื่มน้ำมันให้หมดนะครับเวฟ ดื่มน้ำมันให้หมดนะครับ
โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับผม น้องนนท์เตะเกียร์สามไม่เข้านั่นเองนะครับผม โห เรามาดูรันสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ว่านนนี่จะทำได้ดีกว่าเดิมไหมครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เดี๋ยวมาดูรันนี้นะครับ ว่าจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอ้โห หมาแม่ย่อย มึงจะยกล้อหาซีแตกยัง ออกแบบนี้โดนผมแดกแล้ว ผมบอกตรงๆเลย ผมไม่ได้จะแอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรหรอก ไอ้โนนนงโนนี่อ่ะ ทุยขาก ทุย โอ้โห แม่งออกโคตรกากเลยน้อง แม่งโดนผมแดกออกอย่างเงี้ยจริง
สวัสดีครับผมก่อนจะจากคลิปนี้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนับสนุนช่องเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมเป็นแบรนด์หัวเชื้อเร่งขาวสำหรับไว้ทาผิวนะครับผมนี่ซูเปอร์เบลนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนที่อยากจะขาวนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับซูเปอร์เบลครับ และถ้าเกิดใครนะครับผมที่ชอบคลิปที่พี่ทำไปนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ได้เลยนะครับผม และส่วนใครนะครับผมที่พี่ลงคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้ให้กดเลิกติดตามก่อน แล้วก็กดติดตามใหม่นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มที่กระดิ่งนะครับผม มันจะแจ้งเตือนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย